เฮาสิมาเฮ็ดขนมเทียนกันเฮาก็สินวดแป้งซะก่อนจ้ะพี่น้องจ้าแป้งของเฮานี่สิใส่ฟักทองเด้อหยิบชิ้นฟักทองขึ้นมาให้เบิ่งแหน่อันนี้ชิ้นฟักทองนี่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 ที่พันในละเอียด นี่สิเป็นชิ้นฟักทองนี่ แล้วก็บีบให้มันเข้ากันกับแป้งซะก่อนจ้ะนี่ บีบบีบนวดนวดจั่งซี้ละนวดเข้าไป นวดจนกล้ามขึ้นพุ่น นี่ ให้มันเข้าเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันพุ่นเด้จ้ะนี่ มันจั่งสิสีออกมางามเวลากินก็สิหอมหอมเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายตอนเอามาห่อมาใส่ใส่ให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อ อันนี้ก็คือไส้ขนมเทียนของเฮาทางนี้สิเอิ้นว่าไส้ไส้หวานเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ นี่ไส้หวาน เดี๋ยวเฮาก็สิเอาไปห่อใส่ขนมเทียน เอาใส่ใส่ได้หลายแป้งใส่บางๆ มันจั่งแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนที่เราจะเอาไส้มาใส่ในแป้งนะจ๊ะ นี่จ้าแบนแบนบีบีออกแบบแนวนี้ซะก่อนอย่าเฮ็ดเปลือกแป้งหนาเด้อมันสิบ่แซ่บใส่ได้หลายแป้งบางๆ นี่เฮ็ดแนวนี้ล่ะจ้ะ แล้วก็ห่อเข้าไปเลย
ถ้าจะไปผ่าที่หลังก็ได้
โอเค นี่ล่ะจ้ะห่อแนวนี้ล่ะ แล้วก็หมุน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 เข้าไปเลย
นั่นเขาแล้วเสียง
พอหมุนแล้ว พอหมุนแล้ว นี่เฮาก็สิเอามาใส่ไอ้นี่ไว้ น้ำมันไว้บ่ให้มันติดใบตอง ตอนเฮาสิไปห่อขนมเทียนเฮาก็มาเช็ดใบตองออกซะก่อนเด้อเช็ดหน้าเช็ดหลังใบตองนี่เขาไปตากแดดก่อนเด้อจ้ะ แล้วก็มาเช็ดมาตัดให้มันเป็นรูปแบบแนวนี้ล่ะจ้ะ นี่ เดี๋ยวสิพาไปห่อเด้อ ถึงขั้นตอนการห่อ ฝีมือจากแม่เราเอง นี่ห่อขนมเทียน ของเราห่อตอนไหนห่อเอ็นพิซซ่าจะเข้าทันทีสามเหลี่ยมจะเอียงไปอีกข้างหนึ่ง ถ้าเราเป็นคนห่อเองจะเป็นแบบนั้นนี่คือฝีมือแม่เราห่อสวยมากๆเลย ไหนแบให้ดูหน่อยสิ นี่สวยบ่พี่น้องจ้า